ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผู้ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Pocket Egypt City นะวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันทุกคนมันคุ้มไหมนะทุกคนแล้วก็ใช้ระยะเวลานานไหมกว่าจะสามารถหาเหรียญได้แล้วก็จะเหมาะกับสายฟรีไหมสายเชิญเพื่อนไหมนะตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำการถอนนะสำหรับเกม Pocket Egypt City ตัวนี้นะครับก็เป็นเกมเพิ่งดาวน์โหลดมาแหละนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับสำหรับเกม Pocket Egypt City นะครับการหาคะแนนนะทุกคนจะหาได้อยู่สองแบบนะครับตัวแรกจะเป็นการหาคะแนนจากตัวเกมโดยเฉพาะเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นการสุ่มสปินนะครับนี่สุ่มสปินตรงนี้ตัวต่อมาก็จะเป็นการเปิดหีบสมบัตินะครับก็จะเป็นการ shop ตรงนี้นี่นี่จะมีคำว่า shop อยู่นะให้เราทำการเลือกได้เลยนะว่าเราจะทำการเพิ่มคะแนนตรงไหนเพิ่มขึ้นมาเพิ่มเพชรหรือเปล่าหรือเพิ่มเป็นคูปองมานะตัวต่อมานะครับก็จะเป็นรูปแมวเหมียวนะทุกคนตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์ภารกิจนะโดยการรับของเราต้องทำการดูวิดีโอเท่านั้นโอ้โหนี่คือข้อเสียของเกมนี้นะทุกครั้งที่เราจะรับอะไรต้องทำการดูวิดีโอเท่านั้นนะครับมาดูตัวต่อมานะครับ นี่ภารกิจตรงนี้จะเป็นรูปจรวดนะทุกคนขอเรียกเป็นจรวดหรือยานอวกาศก็ได้ตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะต้องทำการให้ จรวดตัวนี้ติ๊กถูกมาก่อนหรือโผล่ขึ้นมาแล้วทำภารกิจโดยการปั่นปั่นสล็อตให้เพื่อนนะตัวนี้นะครับจำนวนหกครั้งนะครับทำภารกิจตัวต่อมานะครับก็จะเป็นการอัพบ้านตัวนี้นะครับให้ครบจำนวนสามหลังนั่นเองนะครับโดยวิธีการซื้อนะครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นการปลดล็อกนะทุกคนสำหรับลิงก์นะครับตัวนี้ขอแยกละกันสำหรับใครที่จะเล่นเดี๋ยวขออธิบายก่อนนะครับลิงก์กับตัวเกมจะแยกออกจากกันนะครับแต่จะลิงก์เหรียญนะทุกคน ที่เพื่อนๆหาได้แต่เชื่อมต่อกันนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะเกมนี้ไม่สามารถกดออกจากระบบได้ทุกคนนี่ไม่มีกดออกจากระบบนะแค่ปุ่มปิดเปิดเสียงแล้วก็เปลี่ยนภาษาแค่นี้นะครับสำหรับใครที่จะทำการ ล็อกอินออกจากระบบตัวนี้นะครับจะลิงก์กับตัวเครื่องทุกคนจะลิงก์กับตัวเครื่องจากอีเมลอัตโนมัติเลยนะทุกคนโอ้โหข้อเสียก็โผล่มาอีกแล้วนะวิธีการหาคะแนนจากเกมนี้นะครับก็จะเป็นการ เพิ่มจำนวนตัวละครนะนี่จะส่งตัวละครเข้าบ้านนะทุกคนน่าจะเป็นคนรับใช้นั่นแหละทุกคนตัวนี้นะนี่ก็จะผลิตจาก ศูนย์ผลิตของเรานะนี่ลงมาด้านล่างตรงบ้านของเรานะนี่นี่นี่บ้านของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะให้ครบนะครับจำนวนหนึ่ง ร้อยหกสิบ คน แล้วก็ด้านบนตัวนี้นะครับจำนวน สามร้อยยี่สิบ คน โอ้โห ซึ่งใช้ระยะเวลานานพอสมควร แต่เพื่อนๆนะครับ เพียงแค่เปิดทิ้งไว้นะ ตัวนี้เปิดทิ้งไว้ไม่ต้องทำการเล่นใดๆทั้งสิ้นนะทุกคน รอแค่บ้านเต็มแล้วก็ทำการ รับเหรียญแค่นั้นเองทุกคน แค่นั้นเองนะ ปกติแล้วเกมอื่นนะครับ ที่เป็นเกม Planet Evolution ที่เป็นเกมรวมดวงดาวตรงนั้นนะครับ สำหรับใครที่ติดตามผมบ่อยๆนะจะรู้นะว่าเกม รวมดวงดาวจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็คือเพื่อนๆต้องจดจ่อกับเกมนี้นะทุกคนตลอดเวลาโดยการรวมดวงดาวไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นเพื่อนๆจะได้รับคะแนน แต่เกมนี้นะทุกคนเพื่อนๆนะต้องทำการรอเท่านั้นนะทุกคนรอเท่านั้น ซึ่งใช้ระยะเวลาพอสมควรเลยแหละนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าเราจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ในการรอทุกคน มาดูกันนะ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบทับหนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ สิบห้าจุดสองทับสามร้อยยี่สิบ นะครับ เราสามารถทำการอัพตัวละครตรงนี้ได้นะ ถ้าใครจะอัพ ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ สิบแปด ล้านกว่าเหรียญทุกคน สิบแปด ล้านกว่าเหรียญนะครับ ในการอัพนะครับ ส่วนบ้านที่เราทำการอัพเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆเป็นธนาคารของเรานั่นแหละทุกคน เราก็สามารถทำการอัพตรงนี้ได้นะทุกคน ถ้าเราทำการอัพเร็วเมื่อไหร่เนี่ยทุกคน หรืออัพไปเรื่อยๆเมื่อไหร่นะครับ ก็จะมีการคูณสองคูณสามเกิดขึ้นทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราจะอัพให้เป็นคูณสามนะกันทุกคนจะเร็วแค่ไหนมาดูกัน นี่เห็นไหม ก็จะได้รับครั้งละ สองแสนสี่ ทุกคน โอ้โห เยอะมากๆเลย เปรียบเทียบกับพวกนี้ทุกคนที่ผมยังไม่ได้อัพนะ ก็ค่อนข้างที่จะน้อยมาก เราก็อัพไปเรื่อยๆทุกคน อัพไปเรื่อยๆนะ นี่แค่คลิกแบบนี้นะ โอ้โห เลเวลของเรา บ้านหลังที่เท่าไหร่อะทุกคน อัพไปเรื่อยๆ อัพไปเรื่อยๆ แล้วกัน มาดูว่าหลังที่เท่าไหร่ หลังนี้เราได้อยู่ที่ ห้าหมื่น กว่าคะแนนทุกคน ห้าหมื่น กว่าคะแนน ตัวนี้ก็จะอัพไว เดี๋ยวเราอัพไปเรื่อยๆแล้วกันทุกคน นี่ ทิ้ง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  อัพไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการ เพิ่มจำนวนเหรียญทุกคนที่เราสามารถทำการปั๊มได้ต่อวินะ นี่ปั๊มไปเรื่อยๆ ปั๊มเรื่อยๆ ตอนนี้เลเวลก็ เก้าสิบห้า แล้วนะทุกคน มาลองดูกันว่าถ้าถึง หนึ่งร้อย จะเป็นยังไง โอ้โห มีโคมไฟ มาด้วย เดี๋ยวเราจะอัพให้หมดนะทุกคน อัพให้หมดนะ มาดูว่าเกมนี้จะตันถึงที่เท่าไหร่ เฮ้ย เดี๋ยว หนึ่งล้านแล้วทุกคน ไม่น่าคุ้มแล้วนะ โอเค พอแค่นี้ พอแค่นี้ ตอนนี้เราได้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะ สำหรับเลเวลนะ ก็ได้ครั้งละ หนึ่งหมื่น กว่าคะแนนก็ไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราจะทำการอัพตัวละครตรงนี้ละกันนะ ให้เร็วขึ้นนะ มีอะไรอัพบ้างนะทุกคน ตอนนี้บ้านของเราอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดทับหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น auto click นะ โอ้โหทุกคนมาดูว่าได้ครั้งละเท่าไหร่ครั้งละ หกพัน กว่า นี่เราก็อัพไปเรื่อยๆนะทุกคน ค่อยอัพค่อยๆอัพทุกคนว่าเราจะสามารถรับได้เท่าไหร่ตอนนี้ก็เลเวลสามสิบแล้วนะ มาดูจะได้ครั้งละเท่าไหร่ ได้ครั้งละ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าคะแนนนะก็สูสีกันทุกคนสูสีกันนะ โอ้โหทำไมช้าจังทุกคน น่าจะใช้ระยะเวลานานพอสมควรโอ้โหเฮ้ยเพิ่มครั้งละทีละ ห้าคะแนนหรือเปล่าทุกคน แต่เดินช้ามากเลยนะมันน่าจะมีคูณสองให้เรานะทุกคน นี่ใส่คูณสามไปดิทุกคน โอ้โหเงินไหลเป็นน้ำเลย เราได้รับครั้งละสาม คะแนนทุกคนสามคะแนน ทับร้อยหกสิบนะก็น่าจะประมาณอีก โอ้โหยี่สิบกว่าตัวนะกว่าจะได้ทุกคนกว่าจะได้นะนี่เห็นไหมก็ค่อนข้างที่จะช้าพอสมควรอยู่นะ โอ้โหนี่พวกนี้ก็เป็นทหารยามนะน่าจะเป็นเกาะนะทุกคนน่าจะน่าจะเป็นเกาะที่เราสามารถเล่นแล้วก็สามารถทำการอัพบ้านไปเรื่อยๆได้ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนยังไงนะ มันมีที่เปลี่ยนตัวละครไหมวะทุกคน ไม่มีว่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไปสักพักแล้วนะทุกคนผ่านไปสักพักนะคะแนนของเราก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหกทับร้อยหกสิบทุกคนใกล้จะเต็มแล้วนะนี่ใกล้จะเต็มแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการที่เรารอประมาณ ห้าถึงหก นาทีทุกคนเราจะได้รับกี่คะแนนทุกคนรอนานพอสมควรอยู่นะพอพอสมควรอยู่นะอ่ะเดี๋ยวเราทำการกดคลิกอัพไปก่อนนะคะแนนโอ้โหของเราเยอะมากๆเลย อัพไปก่อนทุกคนอัพไปเรื่อยๆเลยนะโอ้ยนี่ ไหลเป็นน้ำเลยทุกคน ตัวละครมาจากไหนเนี่ยเยอะมากเลยนะ จะเต็มแล้วอีกแค่ตัวเดียวทุกคนอีกแค่คนเดียวนะ มาลองดูกันว่าเราจะสามารถ รับได้เท่าไหร่ทุกคน ตอนนี้ก็เต็มแล้วทุกคนเราได้รับอยู่ที่ ยี่สิบ คะแนนทุกคนโอ้โหเฮ้ยมันจะคุ้มไหมวะทุกคน ยี่สิบ คะแนนนะ แล้วก็เพชรจะได้รับอยู่ที่บวกสามคะแนนจากคูปองจะได้รับบวกเพิ่มสองคะแนนส่วนคะแนนจริงๆอ่ะทุกคนบวกเพิ่มแค่ยี่สิบคะแนนค่อนข้างที่จะน้อยพอสมควรแต่ถ้าใครอยากดูวิดีโอจะเป็นการดูแบบคูณสามก็คือถ้าเพื่อนดูเสร็จจะได้รับแบบคูณสามนะประมาณนี้นะก็จะได้รับเพิ่มยี่สิบคะแนนแบบนี้ก็จะได้รับบ้านแบบนี้ให้เราทำการอัพไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราอัพ แล้วก็รับไปก่อนนะทุกคน มาลองดูกันว่าครั้งละเท่าไหร่ทุกคน เฮ้ยเจอวิดีโอว่ะทุกคนก็จะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับการหาคะแนนนะครับเราก็อัพไปเรื่อยๆแต่ก็ถือว่าคุ้มนะเพราะตัวนี้นะครับถ้าเราทำการอัพตัวละครให้ได้เยอะๆอ่ะทุกคนมันจะเต็มไวมากๆเลยนะนั่นคือข้อดีของเกมนี้นะทุกคนถ้าเราอัพตัวละครนี่นี่อัพตัวละครพวกนี้นะตัวละครก็จะไหลเป็นน้ำมาเลยทุกคนไหลเป็นน้ำมาเลยนะก็จะอัพไปเรื่อยๆอัพไปเรื่อยๆนะ แต่ทำไมตัวละครเราออกช้าจังนะทุกคนไม่ทำงานหรือเปล่าเนี่ย ก่อนอื่นเดี๋ยวเรารับสร้างบ้านเพิ่มดีกว่าทุกคนโอ้โหสี่ร้อยแปดสิบกับสามร้อยยี่สิบนะครับตัวละครเราก็ทยอยออกมาเรื่อยๆทุกคนทยอยออกมาเรื่อยๆนะถ้าเราทำการอัพก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะแต่ผมไม่รู้ว่าตัวละครของผมออกออกมา ช้าทำไมอ่ะทุกคนทำไมช้ามากก็จะประมาณนี้ละกันนะครับเพื่อนๆลองไปเล่นดูได้นะครับมันจะมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียนะครับสำหรับเกม Pocket Egypt นะครับถ้าเพื่อนทำการอัพตัวละครนะทุกคนให้ผลิตมาเยอะๆทุกคนตัวละครพวกนี้ก็จะออกมาแล้วก็เต็มไวมากๆเลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับการอัพตัวละครของเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของเว็บไซต์กันดีกว่านะครับว่าภายในรูปแบบเว็บไซต์ของเราเป็นยังไงนะ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วแหละนะทุกคนเผื่อใครที่สงสัยเดี๋ยวผมทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะจะเป็นรูปแบบเว็บไซต์กระเป๋าของ True Money Wallet นั่นแหละซึ่งตัวนี้เราสามารถทำการกดคลิกที่ถอนได้นี่นี่กดคลิกที่ถอนนะครับถ้าเพื่อนๆนะยังไม่ทำภารกิจให้ผ่านจะไม่สามารถปลดล็อกสำหรับกระเป๋าพวก PayPal gcash True Money Wallet แล้วก็ ที อาร์ เอ็กซ์ ได้นะพวกนี้นะครับสามารถถอนได้จริงแหละนะทุกคนถอนขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาทนะครับใช้คะแนนอยู่ที่ ห้าพัน คะแนนเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยจำนวน หกพัน คะแนนแลกได้ สิบสอง บาทแล้วก็สูงสุดจะอยู่ที่ ห้าหมื่น คะแนนนะครับแลกได้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับประมาณนี้ละกันนะลองไปเล่นดูได้มาดูส่วนของการเชิญเพื่อนกันบ้างสำหรับใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนนั่นนี่จะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนจะได้รับอยู่ที่เท่าไหร่นะตัวนี้นะครับจำนวนห้าร้อยคะแนนนะทุกคนต่อการเชิญเพื่อนหนึ่งคนนะครับค่าคอมมิชชั่นของเพื่อนรวม สองพัน คะแนนทุกคน สองพัน คะแนนนะ ตัวนี้นะครับไม่ใช่ว่าจะได้รับทั้งหมดนะ มันจะมีเงื่อนไขภารกิจอยู่นะ เพื่อนของคุณต้องทำการทำภารกิจทุกคนนี่จะมีขั้นตอนด้านล่างอยู่นะ ต้องทำการทำภารกิจลงทะเบียนใส่รหัสเชิญให้เรียบร้อย โดยที่สองเปิดใช้งานคุณสมบัติพิเศษก็คือทำการปลดล็อกกระเป๋าของ True Money Wallet นั่นแหละนะทุกคน ตัวต่อมาก็จะเป็นกลายเป็นเพื่อนของคุณนะทุกคน โอ้โห คืออะไรอีกเนี่ย ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการที่เรานะครับเป็นเพื่อนของบุคคลที่ทำการเชิญนะครับ ก็จะได้รับเหรียญนะ ตัวนี้นะคะสำหรับใครที่อยากใส่รหัสเพิ่มนะทุกคนอยากใส่รหัสเพิ่มก็จะอยู่ตรงนี้นะคำว่าใส่รหัสก็จะได้รับเพิ่มจำนวน หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ ประมาณนี้ละกันลองไปเล่นดูได้เดี๋ยวผมทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาถอนให้ดูนะ ว่าสามารถถอนได้จริงไหมสำหรับใครที่ไม่มั่นใจเฮ้ยพี่กลัวเล่นไปเสียเวลารอติดตามแล้วกันว่าจะสามารถถอนได้ไหมใช้ระยะเวลานานไหมนะ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ